สบายดีมือดี้มพกกับตุ๊ดตู่ปคาคร์บอีกแล้วเนาะตอนนี้เขากำลังสิข้ามไปมุก,าากดาหารอบอพี่อืมเราจะข้ามไปเที่ยวเนาะแถวใดมี้านเด็ดๆแนน้ำในเด้อแถวอันมุกดาหารเนาะอันฮันผู้สาวฮะนะง, <laughs> งบงบ งบมาเกินแชนหามีงบตัวนี้เนาะห้มีในน้ำเนเราทางฝั่งมุกดาหารนี่กำลังรอรถตอนนี้เขากำลังรอรถเพื่อจะขามไปมุกดาหาร อันชาชวนอยจับจันไว้ไหหแล้วก็มุกทหารมุกทหารเขาจะขาบไปเบิ่งอันบุญชงเฮือดอขาบบัลลีบุญชงเฮือดขับไปบุญชงเฮือดอันทิม้วนกันไปนอนาห้องบนไปแต่ด้นเลยเขา เขาไปตั้งแต่หอยแข็ง <laughs> สามร้อร้อย 1, <laughs> เด <rising> ี๋ยวนี 3, 3ๆๆๆ่หอยแข็งโล <laughs> ห 15, <laughs> น <istance> ึ่งสามร้อยแปลว่เขาไปไปตะกี้ไปตั้งแต่สามหอยแข็งสามสามร้อยเดี๋ยวนี้หอยแข็งโลละสามร้อยกลับกันเด้อเอาตะกี้ไปตะกี้สามร้อยๆๆ ใครที่อยากไปกับ,บมีบัตรมีเบอร์กับเห็ดบัตรน,นั่นนะได้เหตุบัตรขาวเนาะบัตรขาวอ่ะมีใบบัตรประจำโตแล้วก็หูบสองใบเนาะจะเสียอยู่อันหนึ่งแสนกีบใครที่อยากไปเพราะว่าเพื่นจะเห็ดบัตรขาวให้บมมีบัตรมีเบอร์เตรียมมาเดินเงินหนึ่งแสนกีบกับหูบสองใบจะไปหูพันทายให้ นี่เขาขึ้นรถแล้วกำลังขึ้นรถเนาะันโตเช้นเ็เ็นเอเ็ั่เชนงรอเช่นจียบิสายจยบสาย ไใปใส่ไปหลินใช่ไปหลินมูกไปหลินบุญชงข้อเ <c oughs> ต็มหนดแล้วตอนนี้ยืนบันตียืน <c oughs> พี่พี่สบายดีไหพี่พี่ไม่ <c oughs> ดี <c oughs> xiên bờ bó bừng chỉ bắt nó Bó bừng mà hèn bắt ngày Lông vay học đề โอ้ส oh, so so, ่งเลยงามเลยส่งอย่างเอ็มซีว่อนแพงเลยมันมีราคาบอมไง ตอนนี้เอาไดมากินเขาเอาอยู่บ้านเรากบบนี้เขาแวก็กกินวเออนี่เขาอยู่บ้านเรานี่ย ไม่กินจะบอยเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศมาๆมา,มาคนจะไลยเนาะเลยสลก็มีคนเล่า เอา,เากินเข่าก่อนด้วยเขาหลอเขาที่ไทยก็ แวสู้รอ,อ,อบวังบ่งบได้ถุงเลขอบโปงปง <c oughs> ทดัน ัโอ้ท่าน,านเ้าเ่าก็ปล่อยสิงกันตีช่องแล้วทางช่ล้ายหมูกรหานดมีเสือดังเนาะผมี่าย,ยงนีแบบจิบแบบกระงมานะ cứa kiểu kiểu nón kha vẫn cứ chơi đắng đắng nhá nè nón kha vẫn cứ chơi đắng mà nón mà mà

ที่ว่าขัามันมาด่านประเภณนี้ฮะย่ว่าหลายครัง้งกอนอะที่ว่าล่ามาเปิ่งแต่พอมาขาับที่สะพานเลยมันมันบ่อยอย,าาย่างไรซยแต่คาโควิดไปเนาะ